ถ่าลงคลิปไปซื่อๆดอกพี่น้อง <laughs> เอาเก็บคืนก่อน กินผู้เดียวมันบ่เบิดดอกพี่น้องจ๋า <laughs> เอาเก็บคืนก่อน เบื้องหลังการถ่ายทำเด้อพี่น้องจ๋า เก็บคืนเก็บคืนโอ้นี่ <laughs> ตัวบักใหญ่อีหลี เก็บคืนเก็บคืนกินบ่เบิดดอกโอ้ยกันกินเบิดซ้ำนี่เขาไล่ออกจากบ้านแท้ๆละ <laughs> ไม่อยู่ดอก กินผู้เดียวมันบ่เบิดดอกพี่น้อง เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ เก็บคืนเก็บคืนเอามาลงคลิปถ่ายทำก่อนเด้อพี่น้อง เอากินสำนี่พ่อชีวิตจริงของพ่อเฒ่าบนกินสำนี่ล่ะพี่น้อง กินแต่น้ำกับปลากระแยง สำนี่พ่อบักตัวใหญ่ๆนะเอาไว้กินมื้อหลังโอ้ยกันกินเมื่อสำนั่นก็ตายละคน หากินสำใดก็บ่พ่อดอกเบิดอาลาด อืม สำนี่ล่ะสำนี่ล่ะนี่ กินสำนี่ล่ะน้อยๆอันนั้นทำถ่าซื่อๆพี่น้อง อืม แต่ว่าอีหลีเถอะ <laughs> ว่าอีหลีเถอะพี่น้อง เพราะถาบนกินมาหลายดอก ข้าวจานเดียวก็พอแล้ว อืม ภาคสองเด้อพี่น้อง ภาคแรกชมไปแล้ว อันนี้ภาคสอง สำนีเด้อกับปลากระแยงเด้อพี่น้องจ๋า